มาออกแล้ว ขณะนี้ นิโคลัสเป็นตัวนำก้องกังวานเป็นตัวที่สอง เวลเนเจอร์ที่สามถัดไปเป็นศุภชัยวงศ์ ไปสามขณะนี้ นิโคลัสยังเป็นตัวนำ นิโคลัสยังเป็นตัวนำเวลเนเจอร์เป็นตัวที่สองก้องกังวานที่สาม ถัดไปเป็นน้องไตเติ้ล ไปสิวักทางตรงขณะนี้ นิโคลัสยังเป็นตัวนำขณะนี้ นิโคลัสเป็นตัวนำ นิโคลัสเป็นตัวนำก้องกังวานเป็นตัวที่สอง ขณะนี้นิโคลัสเป็นตัวนำในระยะห่างก้องกังวานเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งเที่ยวที่เจ็ด นิโคลัสหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหกจุดเจ็ดสี่วินาที ก้องกังวานหมายเลขห้ากชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดห้าแปดวินาทีสุภาชัยวงศ์หมายเลขสามชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดสามศูนย์วินาที